ผู้หญิงจะมีลูกได้จนถึงอายุเท่าไหร่ครับ
คือผู้หญิงจะมีลูกนะคะง่ายก็คือ 20-30 ปี
อืม
อันนี้เป็นพีคแล้วค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นกราฟค่อยๆหล่นลง นี่โดยทั่วไปเนี่ยพ้น 45 โอกาสมีลูกน้อยแล้วค่ะ นะคะแล้วก็
ค่ะ
พ้น 45 ปีเนี่ยทั่วไปเนี่ยโอกาสมีลูกน้อยยกเว้น เขาเคยมีลูกมาหลายคนน้องตัง แล้วก็เมื่อมีลูกหนึ่งคนไข่จะหยุดทำงาน2ปี
ค่ะ
ทำให้อายุมากเนี่ยไข่มันยังเหลือแต่ไข่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นไข่ที่ไม่ค่อยแข็งแรงสมบูรณ์ต้องระวังว่าอายุมาก
อืม ค่ะ
น้องตังจะเห็นว่าคุณแม่ที่มีอายุมากเนี่ยมีลูก8คน9คนจูงคนสุดท้ายเป็นเด็กดาว
อ๋ออืมๆค่ะ
ชวลีเห็น นะคะ ก็คนสุดท้ายเป็นเด็กดาวนี่ต้องระมัดระวังว่าอายุมากเนี่ยนะคะจะมีความเสี่ยงต่อเด็กที่จะเป็นพิการปัญญาอ่อนมีโครโมโซมผิดปกตินะคะก็สรุปว่าทั่วไปถ้าสามารถมีลูกได้ในช่วงอายุ
อืม
20-30 ปี แนะนำค่ะ
รักคืออะไร